ผมกับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีช่วงแรกของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเอาสิมาเปิดว่าแม่ลูกสองโคมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ เป็นลูกผู้ทั้งสองนะครับผมอ่ามื้อนี้มาเปิดแบงค์ในราคาถูกๆนะครับให้พ่อพี่น้องได้เอาไปเลี้ยงง่ายๆนะครับผม สองโคมนะครับเป็นลูกผู้ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเขาเรื่องอะไรครับชุดที่ถือที่สุดนะครับ ผมเป็นแม่ลูกผู้นะครับงัวลูกแรก อ่าส่วนสูงแม่อยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมนี่ลูกไส้รอรอครับ อ่าไทยบามันนะครับนี่หูเหียน ลำโตดีครับเชื่องรอนะครับ ผม จับได้บายได้รูปได้นะครับ จับจูงง่ายนะครับ ตัวแม่กับหูนะครับ หู ลองครับ อืม เบิ่ง สดๆทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ แม่โบดพร้อมนะครับ ผมโบดครบเครื่องเลย อ่า นี่นะครับในคอก คมนี่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ ไก่ก็นั้นเขากับส่งนะครับ ผมโทรมาบอกมาจากกันนะครับ เน้นการโทรนะครับ ผมมันจังบอกกันดูเรื่องนะครับ กันเมียนไว้ผมก็ นำบ่ได้นำเบิงตลอดเวลานะครับ ผม อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นแม่ลูกผูนะครับ ใส่ใหญ่ๆส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกแม่ก็ติดโบด้วยกันนะครับ ผมใจลูกรอๆครับนี่กินข้าวโพดกินหยังเป็นเบิดนะครับ ผมเลี้ยงไง ไทยแพทย์บำรุงเรียบร้อยนะครับไทยแพทย์บำรุงเรียบร้อยแม่ ครับจับรูปได้ใบได้เบิดนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเชื่องเชื่องครับ ผม ใส่ รอครับ ผมรอ สูงจนเถินนะครับ ผมใหญ่เร็วครับแม่น้ำนมแม่ดีนะครับ โคมนี่หนึ่งพันเอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ผม ชุดใหญ่หมื่นเก้านะครับ ชุดน้อยหมื่นห้านะครับ ผม นี่นะครับ มาครับขันยกนะครับ ผมขันยกไปนะครับ จากราคาร่วมจากบาทละสามหมื่น จากราคาร่วมสามหมื่นห้าพันนะครับสามหมื่นห้าพันผมเอาน้ำแค่สามหมื่นสามนะครับ สามหมื่นสามพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจกับปรึกษากันดีๆนะครับให้มักน้ำกันนะครับ ผมเราโทรมาครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับพิกัดคอกเขาตั้งอยู่บ้านดูไงตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะยกจะแยกก็ได้นะครับ ผมโทรมาเว้ามาจ่ามาต่อรองกันนะครับลองต่อใส่งบใส่ทุนเจ้าของเบิ้งนะครับ ผมหามันบ่ได้ขาดเหลือกันหลายนะครับกับไปส่งให้ได้นะครับ ผมอ่ามันไกลกันนี่ลีนะครับ ผมเกินสองร้อยโล อ่าจากสามร้อยโลขึ้นนะครับสองร้อยห้าสิบโลสามร้อยขึ้นกับพ่อซอยคานมูลมันกันนะครับ ผมเอาบ่ได้เอาเต็มทุกบาทหรอกครับ ประกันตำนี้ให้นะครับขาดอกขาถอนสวงสุดสวงด้วนนะครับ หางดอกครับ ประกันตำนี้ให้งัวแดงๆนะครับผู้ใดมักงัวแดงมาควรผาดครับผม สองโคมนะครับ แค่สามหมื่นสามพันบาทนะครับขันแยกอะโคมละสิบห้าห้าร้อยกับสิบเก้าห้าร้อยนะครับสนจิตสนใจโทรมาครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับผมสำหรับแรกนี่ก็มาเปิดให้พ่อแม่น้องรับชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสนจิตสนใจโทรมาบอกกันครับผมสำหรับแรกนี่ฝ่ายสำนีกราบสวัสดีครับ